นะครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่านนะครับ เช้านี้นายพอดีจะพามาดูอะโวคาโดครับอะโวคาโด ที่ ผมได้ทำการเปลี่ยนยอดเอาไว้กับตอป่านะครับ อายุ1ปีเศษๆนะครับ1ปีครึ่งแล้วกันเนาะโดยประมาณครับ ไปดูว่าเขาโตแค่ไหนแล้วนะครับ จากที่เคยอัปเดตไป1รอบนะครับ นี่ครับ อะโวคาโดเสียบยอดปีเศษๆนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ นี่ แต่ ทั้งหมดทั้งสิ้นลูกที่นับได้ มีทั้งหมด18ลูกนะครับ <coughs> แต่ร่วงไปแล้ว2นะครับ เหลือ16นี่ครับ โอ้ยฝนตกเปียก นี่ครับ มาดูลูกกัน นี่ครับ ชมมาชมนี่ รีบใบออกหน่อยมองไม่เห็นนี่ครับ นี่ครับ นี่ ใหญ่กว่ามือผมแล้ว นะครับ เป็นไปแล้วครับ นี่ เสียบยอดครับ เสียบยอดติดตาก็ได้นะครับ กับต้นป่าที่ปลูกไว้ก่อนนะครับ นี่ดูอีกสักลูกดูอีกลูกหนึ่ง นี่ครับ ลูกสวยเชียว นี่ นี่นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่า มันเป็นไปแล้วนะครับ นี่ครับเอามาฝากครับผมนู่นครับ สูงลิ่วเลยครับ ได้18ลูกครับ ปีแรก แต่ร่วงไป2แล้ว นะครับ เหลือ16ไม่รู้จะร่วงอีกหรือเปล่านะครับ